ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีดำเนินการภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารดังนี้ นายชินภัทร ก้อนคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัย นายพรชัย บุปผามาลา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายรัตศักดิ์ สมบัติ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางภัทรพร แก้วสิริ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ว่าที่ร้อยตรีสุวิน นิ่มนาง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี มีการดำเนินกิจกรรมที่มุ่งให้องค์ความรู้ด้านธุรกิจแก่นักเรียนนักศึกษา และส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการแก่ผู้เรียน โดยผ่านกระบวนการการจัดการเรียนการสอนภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีประสบการณ์การทำธุรกิจทั้งในและนอกสถานศึกษา และนำความรู้ ประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ภายใต้การบริหารงานโดยนายชินภัทร ก้อนคำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาว่าที่ร้อยตรีสุวิน นิ่มนาง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาว่าที่ร้อยตรีหญิงนุชรี สุวรรณหงษ์ หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ในปีการศึกษา 2566 มีการดำเนินงานดังนี้ มีการดำเนินงานตามคู่มือการปฏิบัติงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ศูนย์บ่มเพาะประจำปีการศึกษา 2566 และดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 การบริหารงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรตามภารกิจอย่างครบถ้วน ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 งบประมาณที่ได้รับจัดสรรรวมเป็นเงิน 30,000 บาท ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาได้นำมาดำเนินโครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระในกลุ่มผู้เรียนอาชีวศึกษาดังนี้ โครงการอบรมให้ความรู้การเป็นผู้ประกอบการและการเขียนแผนธุรกิจ โครงการศึกษาดูงานจำนวน 15,000 บาท การจัดสรรงบให้กับธุรกิจใหม่และการต่อยอดธุรกิจเดิมจำนวน 15,000 บาทดังนี้ แผนธุรกิจนัวนัว ไก่กรอบสมุนไพรจากพืช 5,000 บาท แผนธุรกิจแอบแซบโดนัท 4,000 บาท แผนธุรกิจทำเล็บใบเพลง 3,000 บาท การต่อยอดธุรกิจเดิมแผนธุรกิจรักจังป๊อปคอร์น 3,000 บาท การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ตามกระบวนการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการฝึกอบรม การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการ และการเขียนแผนธุรกิจ โดยมีการประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการ อบรมเขียนแผนธุรกิจ ประจำปีการศึกษา 2566 และได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรภายนอกจำนวน 2 ท่าน คณะกรรมการภายใน จากวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี จำนวน 2 ท่าน คัดเลือกแผนธุรกิจเพื่อจัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการ ส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระในกลุ่มผู้เรียนอาชีวศึกษา